หากหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาอึ่งกันนะคะ เนี่ย เยอะแยะมากมายเลย ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรบ้างประกอบอาหารเนี่ย นี่นี่นี่
อยากกินอันนั้นไหม
เราเดินไปนะคะ อึ่งมันกำลังโคมกันเนี่ย เราก็จะตักเอาทีละ2ตัวนะคะ
เธอแล้วรองเท้าเขาอยู่ไหนวะ
โอ้นี่เดี๋ยวเธออยู่หมองนี่
เฮ้ย
พี่โมเอาดิ เห็นไหมคะเนี่ยมาไลฟ์สดเลยเนี่ย เราจะเห็นว่าเห็นไหม อึ่งมันลอยน้ำอยู่แบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วมันก็จะอยู่เป็นคู่เป็นคู่นะคะ ตักเอาเลยคุณพี่
มันไม่ถึง
มัน เนี่ย เห็นอึ่งอยู่บ่นี่เห็น ตักไหน
เธอ
โอ้ยมันหายไปละ
เสียงดัง นี่นะคะคนที่ทำให้อึ่งมันหายไป
นี่เบิ้ง
เดี๋ยวขอรองเท้าก่อน
เกิล
แล้วมืออื่นยังมาเอา
ไปเอาแม่
เมื่ออื่นค่อยมาเอานะคะ มันดังแบบ
ว้ามันออก เอามาเสียสอนได้ยัง ถืออันนี้มาถือขาแยงเนี่ย
เฮ้ยฉันจับอึ่งได้แล้ว
โอ้แบบไหล
จักอยู่ใส่
ถ้าเห็นมองว่าแย่งไปปุ๊บมันสิ งุ่มหัว
เธออย่าเสียงดังขอร้อง
มันสิงุ่มหัวลงถ้าจะตื่นเต้นเนาะ
มันหนีน้ำเธอนั่นล่ะ ส่วนมากนะคะวันนี้อึ่งมันก็จะออกหากินเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ออกหากินออกผสมพันธุ์
ออกผสมพันธุ์
เป็นฤดูของเขานะคะ เธออย่าเดินเร็วดิ
โอ้ยน่ะ
แคมป์หาอึ่งนะคะ
ดูนะคะเต็มถุงอันนี้เลย ถุงขยงเขียวเลย
เทิงหาเทิงเมาพี่น้อง เทิงหาเทิงเมา
ฉันไปกินเบียร์ก่อนเบิดกำลัง
โอ้ยอ้วนเนี่ยเฝ้า
มองนี้บ่หลายเป็นไดบ่คือมองว่าหัน
เมื่อไหร่ตุ๊
เสียงห้อง แต่ยามมันโค้มกัน มันสิเศร้าห้องเด้ มันสิหลับตา
สาเหตุเกิดจากอะไรคะให้ความรู้หน่อย
ตัวเมียมันจะหลับตานะคะ
ทำไมคะ
มันกำลังอินนะคะ กำลังอินนะคะ เดี๋ยวกำลังจะถึง
อยู่ในถุงเห่าได้ยังนี่ดัง
ไฮหน้า บอมันต้องมีทางยางเข้าไปในไฮหน้าก่อนไง เป็นบ่นี่ เยอะแยะเลยเขียด
ไหน
เขียดก็เยอะมากเลย
เสียงมันดังมากเลยอะ พี่หมูโง่ก้าวขึ้นไปแล้วอ้วน
ไปกินเหล้าที่
<laughs>
โอ้ยเธอเข้าใจบ่วะ
เธอฉันกล้าจับอึ่งแล้ว
ยาเฝ้า เข้าวานเขาแล้ว
เธอมันดิ่นใส่ตีนฉันเมื่อกี้ ยังโมโห
บ่อีกแล้ว ยางมันน้ำผางข้างล่างเลยล่ะ
ค่อยๆย่าง
ที่เจ็บนะ เจ็บเพื่อนล่ะ
มันคงจะเป็นเกือบเธอน่ะล่ะ
น่าตักที่ใส่บ่
นั่นเธอ
ใช่ ไปละจี
ไปอยู่ตัว มันสิอยู่ให้เธอจับอยู่ตัว ฉันเลยอยากได้หมอแบบนั้น
พูนพูนพูน โอ้ให้ว่าหันนะมันจังหลาย นี่ย่างมาทางขอบขอบนี่
เธอ
นะ ใช่
แต่มันตัวหน่อย
เอาเบิดตอน เกือบทิมเกือบ
<laughs> ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
ไฟออกได้
เห็นไหมคะ เนี่ย เยอะมาก เซียนจับอึ่ง
กำลังสิจับ ตัวแม่รับตามิงมิงอยู่
ตัวผู้น่าโดดนี้ก่อนดีเหลือแต่ตัวเมีย
หอยอยู่นั่นเดี๋ยวนี้ เบิ่งจิล่ะ
กะเรียกกระดาษ
ดูสิคะผลงาน
โอ้
โชว์ผลงานสิ
มันพอได้อ้างพ่อใหญ่เบิ่มแล้วตัวนี้ ว่าได้
มันบักหลายหนึ่งแต่ว่ามันหลุบลงนะพี่หมู
เออรูปร่องยังมาเอาบ่เป็น
มันมีน้ำมันน้ำมันหลาย
เนี่ยตัวแสบตัวจังซี่กิโลแพงความเนี่ยมัน
เหลือมง
ไทยโชเชโรดเฮา
ตนน่ะ
โอ้อันนั้นก็ได้
บัดท่าอันนี้ยังก็แค่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย ต้นออกกันนี้เดี๋ยวเอาบักอ้วนมาจับจักบาทกัน
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปเก็บใบมะขาม
เก็บมาใส่อะไรครับ
ไอ้ไปเลือกเอาม้วนคมกันมาอีกเลย
มาใส่ต้มอึ่ง ฮะ
สิไปเลือกยังไงอยู่พอดีน้ำเดือดเนาะไปอีกรอบนึงนี่
เนี่ย
แม่น
ม่วงกำลังจิตไปแต่ว่าม่วงมันก็ได้หลายกันเนี่ยเอามือเปล่าจับเลย
ได้หลายแล้วได้ทอกันกับพี่แดง
เอ็ดสัตว์ ยังไม่ทำอีกแล้ว
ตามมานะครับ ทำไมไฟมัน
มันไม่หุงเหรอ มันไม่หุงสิฉันถ่ายเธออยู่
นี่ โอ้ย พี่หมู แมงกินูน
<laughs> ไหนแนวกิน
แบบหลาย
ไหนแนวกินอีกละฮึ
โอ้ยอุตส่าห์ว่าจะมาเอาใบมะขามไปใส่ต้มอึ่งนะนี่
จะได้แมงกินูนกลับไปด้วยเหรอ
ทำไมมันกินนูนเยอะจังเลย
เขาเอาแนวไหนแมงกินูนนะ
เนี่ยพ่น พ่น
มาแมนแม่เขาเอาแนวไหนแมงกินูน
ก็สั่นแล้วก็เอาไฟส่องลงพื้นแล้วก็เก็บ แมงกินูนแบบหลาย
ขั้นตอนต่อไปคืออะไร
ใส่ใบมอนน้ำนะ
ใส่ใบหม่อนด้วยนะครับ
ใส่ชาด้วยไหม
ก็เลือกเอาหัวที่มัน อวบๆนะครับ นี่
ที่เอามีดมาเผื่ออย่างวะไม่เหมือนกับบีบเอา
จะเอามีดมาทำไมมันหักง่ายๆเองหัวตะไคร้นี่
มันก็ดับหมดสิ
มันไม่ดับหรอก นี่
เออเออ เออ
คุณจะหักนะครับ
เราไปได้ ตะไคร้มาแล้วนะครับ
ต่อไปจะทำ
เราไปทำอะไรครับ
อะไร ต่อไปก็จะปรุงค่ะ ปรุงลงไปในหม้อต้มอึ่ง
อันนี้เอาไปใส่เพื่ออะไรครับ
ใส่ให้มันหอมดับคาวค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด
ตอนนี้เราตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ นี่ใช่ไหม
ตั้งไว้เลย
รอให้น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไป
ค่ะตะไคร้และเกลือ
ค่ะตะไคร้และเกลือ คือหลังจากที่เราเอาน้องลงไปแล้วนะคะ ไม่ดราม่านะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูอีก เราจะลงไปหาอีกอยู่ มันยังเหลือเยอะมากเลยไปก่อน
ที่มันบ่นี่วิธีการจับบึ่งเนี่ยต้องเอามานี่ตัวแม่เนี่ย จับอึ่งต้องจับตอนมันเซิงกันมันถึงเป็นอึ่งไข่แต่ถ้าไม่จับเครื่องกันมันอาจจะมีแมงเม่า เนี่ย
สรุปแล้วตัวนี้
เอาไปเห็น ตัวนี้ตัวเมีย
ผีดูซิมันจะมีแมงเม่าไหม
มันกำลังโคมกันเนาะเมื่อมันกำลังโคมกันปั๊บตัวผู้ที่โคมอยู่นี่เห็นแสงไหมเฮาตัวผู้นี่ เห็นแก่ตัวเอาตัวรอดก่อนเนี่ย <laughs> ตัวแม่กำลังฟินกันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังปั๊บก็จับปุ๊บเข้าของเลย <laughs> ต้มกับเหนียวมามีแต่ไข่มันแต่แสบมึงแน่พุดอ่ะ เว้ยพุดอ่ะพุดอ่ะพุดอ่ะ
ปีกใจะเลยครับ
พุดอ่ะโอ้ยทั้งไข่ทั้งแมงเม่า
มีแต่ปีกยังไง
อยู่แช่ใส่ปากเลย
แมงเมาอีหลีบ่ยัน
หมอ
ซีมเบิงซีมเบิงเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยได้นะได้ รสชาติได้ครับ
แมงเมาแล้วคะ
มันจะ ออก มันจะกลมกลืนกัน <laughs> นี่นะอร่อยได้
เอามาจับเป็นโตเลยเหรอ
มันเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านกินได้
เออผ่านใช่ไหมคะ
ตัดต่อได้เอฟเฟกต์ดี
นี่นะ ทุกอย่างมันลงตัวแล้ว ถ้าจะให้ดีนะครับเนี่ย ผมจะบอกให้เลย
เปิดฝาก่อน
อ่า
เนี่ย
หากหนึ่ง
ส่วนน้ำรองปีกแม่งเมา
มือใหญ่อย่าเอาไปอันนั้นนะ มือใหญ่อย่าเอาไปเพชร
โอ้ย